ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะคะ พี่น้องเนาะค่ะเมื่อนี้แอดก็ได้เดินทางมา วัดพระธาตุนาดูนนะคะ พี่น้องค่ะมาพระธาตุนาดูนนะคะ พี่น้องเนาะค่ะ มาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆมากราบขอพรพระธาตุนะคะ พี่น้องค่ะ พระธาตุนาดูนนะคะ พี่น้อง ค่ะก่อนจะเข้าไป ไหว้พระธาตุนะคะ พี่น้องกับพาพี่น้องมาเก็บ บรรยากาศดอกไม้งามๆจะข้าวกันนะคะ พี่น้องเด้อค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ ที่เข้ามาใหม่นะคะก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ พี่น้องเพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะคะ พี่น้องเนาะ ปลา ค่ะปลาหลายคักพี่น้องค่ะ ผ่อนคลายผ่อนคลายสบายสบายก่อนรับรางวัลที่หนึ่งนะคะ พี่น้องค่ะผ่อนคลายผ่อนคลายนะคะ พี่น้องสบายสบาย ค่ะ ก่อนสิโชคสิมานเนาะค่ะสิมีโชคมีชัยเนาะค่ะพี่น้อง ถือหวยรวยเงินทองเด้อสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่ซอยกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะบ่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอให้โชคให้มานทุกท่านเนาะค่ะ ค่ะวันนี้แอดกติภาไปชม ข้างในเนาะค่ะพี่น้องไปกราบ ขอพรน้ำกันพร้อมๆกันเลยค่ะ พี่น้อง
เมืองจำปา นครศรี
เมืองจำปา
นครศรีเมืองจำปา
ค่ะ
เป็นเมืองเก่าเป็น แล้วมาแตะลาวพุ่นน่ะ
ค่ะ
เพิ่นมาตั้งอยู่นี่ หมู่เพิ่นอยู่พูน
ค่ะ
อันนี้มาตั้งใหม่แล้ว
มาตั้งใหม่
สถานที่หมองแท้เพิ่นอยู่ พุ่นล่ะมันสิมีพิพิธภัณฑ์อยู่พุ่น
ค่ะ
อยู่ประมาณสัก 4-5 โลนี่ครับ
โอ้คนมาขอพรกับมานี่ละติปู
มาอ้อมมาตีของตีหยังมาขอโชคขอลาภได้คุยกับถือเลข เป็นแสนหมดแล้ว
ค่ะ
มาย่างอ้อม ย่างอ้อมสามรอบ
ค่ะ ปูเมื่อยไป <laughs> ยัง
ย่างเท่า เป็นเบาหวานนั่นสิล่ะ
ค่ะ
เป็นพระธาตุนาดูน นี่ล่ะเอาเพิ่นก็ได้เหรียญของเพิ่นนี่ สุดยอดเลย
สุดยอดบ่ปู
เฮ้ย เป็นของเก่าๆนี่ราคานี่ เป็นแสนๆนี่เป็นล้านๆ
ค่ะ
นี่เขาเจ้าก็ปล่อยให้มาเที่ยวดิ เพิ่นก็ ญาติโยมเพิ่นเบิ่งแหน่เพิ่นอยากโชคพามาไหว้ว่า
ค่ะ ค่ะ
ไปบูชาเอาก็ได้
อืม
ไปปูอยู่บูชา
อืม
ของเราเรียนไปเขียนคนละ
อืม
เวลาเวียนเขาก็เวียนหัว
ค่ะเวียนขวามันบ่ปัว
แต่เวียนซ้ายเวียนตาย
โอ้เวียนขวา เวียนขวา เอ้าอันท่านนี่ว่าขวาติแม่ โอ้จังสิ อ๋ออ๋ออ๋อ <laughs> ค่ะคุณแม่คะสวัสดีค่ะ ค่ะนี่พรพารวยสุพารวยค่ะคุณแม่
อ๋อค่ะ
ค่ะมาขอพรกับปู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะดีแล้วค่ะดีแล้ว
ค่ะ
เพราะพระบรมธาตุนาดูนนี่แหละ
ค่ะ
เป็นที่ทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
<laughs> มาถึงแล้วก็สบายใจ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะ
<laughs> จ้าจ้า
อ๋อค่ะพี่น้อง ค่ะได้มาหอนมาถึงแล้วแอดกสิผ้า ย่างสามรอบสุมา สามรอบพี่น้องย่างสาธุ อ้าว ใส่ บ่มี ย่างอ้อมสาธุสาธุ พระเจ้าบูชามาแต่ไส ค่ะ ค่ะคลิปนี้กะ อ๋อนี่เด็ธูปเทียนธูป ไปบูชามาติลูก ถามพี่พร อ่ะของเศร้าของเศร้า ถามพ่อคุณ แม่มาสิถาม โอ้งามแล้ว ค่ะ ถ้ามาถึงพระธาตุนาดูนแล้วเพิ่นว่าย่างรอบสามรอบเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอหยังกะสิประสบความสำเร็จเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ กะมี พี่น้องเพิ่นย่างมา ขอพรอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สุภารวยกำลังไป บูชาธูปเทียนอยู่ค่ะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้ก็มาขอพรฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ FC ของพรพารวยของสุพารวยเนาะค่ะก็ บ่ว่าสิเป็นของทางทีมงานนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพื่อทีมงานนำ เนาะค่ะเพื่อทีมงานทางอาจารย์บุญพาโชคหรือว่าสิเป็น ใจบุญเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะทางทีมงาน เดียวกันเนาะค่ะหรือว่าสิเป็นสาวๆลูกๆสาวๆเนาะค่ะถ้าเขาอยากลงเนาะพี่น้อง โอ้งาม ค่ะพี่น้องงามค่ะ สาธุ ค่ะแอดสิพาเริ่มย่างเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะก็สิทำเวลาแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้องเพราะว่า ปู่เพิ่นติดจิตนิมนต์ตอน5 โมงแลงเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิจำเอาแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ พระธาตุนาดูนเนาะค่ะเทื่อแรกเนาะค่ะเทื่อแรกที่ได้มานะคะพี่น้อง ปกติแต่ก่อนกะ ว่าสิมาก็บ่ได้มาเนาะพี่น้องเนาะบุญมาฮอดก็บ่ได้มาบุญฮอดก็มาเนาะพี่น้องเนาะ จับภาพงามๆฝากพี่น้องปองไปอธิษฐานจิตไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อค่ะ ให้โชคให้มานให้มีโชคมีชัยเนาะค่ะ ถูกหวยรวยเงินทองเนาะค่ะ360นะคะพี่น้องก็ขอให้โชคให้มานทุกๆท่านเนาะค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะ360เนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะ เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แม่งามพระธาตุ ปู่เฮาไปบูชา บูชายังบ่สิไปแขวนหน้ารถให้ โอ้มุมนี้สวยค่ะ สุกดกล้องให้นะ สวย
ทำไมไม่เห็นพ่อกับแม่เธอเลย
โอ้สวยมากสวยมาก อีกรอบนึงพี่น้อง
สองแล้วเนาะ
อีกสอง
ถ้าจะได้รอบเดียว
ค่ะอีก โอ้ตัวนี้แห้ง พุ่นน่ะงามครับ พุทโธพุทโธพุทโธ พุทโธพุทโธ ทำเวลาพอปูสิ สต็อปก่อน นี่ ค่ะพี่น้องคะกสิทำเวลาเนาะค่ะเหลืออีกรอบนึงนะคะพี่น้องค่ะ กะอย่าลืมเอาไปพิจารณาเด้อพี่น้องค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะ360ค่ะพี่น้องค่ะ360นะคะพี่น้องเด้อค่ะจังใดก็ไปพิจารณาเบิ่ง มักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้อง360วังนาคาเด้อค่ะพี่น้องเด้อย่างต่อค่ะพี่น้องค่ะอีกรอบเดียวค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นรอบสุดท้ายเลยนะคะเด้อเดี๋ยวแอดจุดธูปเทียนแป๊บหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะขอพรไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เออแม่นแม่นพุ่นละลูก ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะคะแอดก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อมาขอพรแล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องปองไปทุกๆท่านเนาะค่ะมีโชคมีชัยมีโชคมีหมานถูกหวยรวยเงินทองเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ให้มีอยู่มีกินมีเก็บให้เหลืออยู่เหลือกินเหลือเก็บเหลือใส่เนาะค่ะเหลือทานเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมในคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ
แม่เอาถ่ายรูป
ปูสิคำค่ะมังหันคนหลายพี่น้องค่ะวันนี้แอดกสิขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะค่ะบ่ว่าพี่น้องสิคิดสิ่งหนึ่งประการใดเนาะค่ะก็ขอให้เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ